ปิกมาอยู่กันต่อในช่วงที่สองกับรายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือพร้อมกับแขกรับเชิญของเฮาสวัสดีเจ้าผอ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้ารายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือวันนี้เฮามีโอกาสจะต้อนรับท่านผอกุลธรรัตนเสรีเจ้าผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาเนาะ
ครับ
เจ้าใกล้ถึงหน้าแล้งกันแล้วผอเจ้านี่เฮาจะมาอู้จากันในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด เนาะแล้วก็รวมถึงสถานการณ์น้ำในปัจจุบันของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาของเฮาเจ้า เจ้าในเรื่องการบริหารจัดการน้ำปีนี้มีแนวโน้มสถานการณ์เป็นจะได้พ่องเจ้าผอเจ้า
ครับ อ่า เนื่องจากปีแล้วนะครับ
เจ้า
น้ำเรา เรามีเยอะ เพราะฉะนั้นในสองเขื่อนเราเองเนี่ย
อืม เจ้า
เราเก็บน้ำไว้เต็มศักยภาพเลย เพราะฉะนั้นในส่วนของกิ่วคอหมาจริงๆแล้วเนี่ย
เจ้า
ความจุของอ่างเก็บ เก็บเนี่ย อ่า มันร้อย ร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับแต่ปีแรกเราเก็บไปถึงร้อยเก้าสิบล้านเนื่องจากปีแล้วน้ำเราหนักนะฮะ
เจ้า อืม เจ้า
ส่วนกิ่ว กิ่วลมเองเนี่ยร้อยหกล้าน ก็คือคงที่เขาร้อยหกล้าน
เจ้า
เพราะฉะนั้น
เจ้า
ปริมาณน้ำที่ใช้ใน ในเขตของ ของบ้านเราเนี่ย บ่บ่ได้มีปัญหาอย่างใดเลยนะครับ
เจ้า อืมอุ่นใจเนาะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรับฟังอยู่เพิ่นอาจจะรอเพราะว่าต้องบอกว่าลำปางเราเนี่ยปีที่ก่อนๆปู้นที่ผ่านๆมาเราอาจจะเคยประสบกับปัญหาในเรื่องของภัยแล้งแต่ว่าปีหลังๆมาเนี่ยเราก็จะหันว่ามีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนมีการบริหารจัดการน้ำนะเจ้าที่ทำให้เราบ่บ่ได้รับผลกระทบเนาะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะเจ้าปีนี้เราได้มีการเอ่อดำเนินการในการบริหารจัดการน้ำอย่างใดพ้องเจ้า
ครับ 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 ในส่วนปีนี้เองนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเองเนี่ยเจ้าเราได้เก็บ
เจ้า
เก็บน้ำไว้เยอะมากนะครับซึ่ง
เจ้า
ซึ่งตัวกิ่วคอหมาเองเนี่ย อย่างที่นำเรียนไปแล้วว่า ร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เราเก็บไป ร้อยเก้าสิบ
เจ้า
กิ่วลมเองก็ ร้อยหก ล้านนะครับ เพราะนั้น อ่า จะสังเกตเห็นว่าปีที่ผ่านมานี่เองเนี่ย เราเก็บน้ำไว้เยอะมาก พอมาปีนี้ปุ๊บ คนนี่เข้าไปแอวกิ่วลม เอ๊ะเห็นว่าทำไมกิ่วลมน้ำแห้งนะครับ
เจ้า
เพราะนั้น
อืม
จริงๆ อย่า อย่าเพิ่งวิตกกังวล เพราะว่าใน ในส่วนของ
อืม
ของกิ่วลมเองเนี่ย อ่า น้ำปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์
เจ้า
ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้าน เนื่องจากเราเรา
อืมเจ้า
เราได้ซ่อมบานครับปีนี้เราซ่อมบาน
เจ้า
เพราะนั้นเราจะต้องลดระดับน้ำให้ถึงสันสปินเวย์ เพื่อเพื่อซ่อมสลิง
เจ้า
ซ่อมบาน เวลาให้บริหารจัดการให้ปิดเปิดได้ เพราะนั้น
อ๋อ
พอ พอเราระบายน้ำลงตรงนี้ได้ปุ๊บ เราซ่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตั้งกิ่วคอหมาซึ่งมีปริมาณน้ำรองรับอยู่แล้ว ก็จะโรยน้ำลงมาช่วย
เจ้า
เพราะว่าตัวกิ่วคอหืมานี่มันอยู่ตรงบน
อ ม เจ้า
ปัญหาคือจะบ่มีขาดแคลนน้ำ เพราะว่ากิ่วคอหมาก็จะต้องระบายลงมาช่วยกิ่วลมต่อนะครับในส่วนของเขาในน้ำหวังนะฮะ
อื มเจ้า อืมก็จะเป็นระบบแบบนี้แหละท่านบอกหันน้ำแห้งอุ้ยกังวลอีโอบ่ต้องกึดนักบ่เป็นหยัง
อ๋อ ในส่วนของอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ในเขตของโครงการเองอะฮะ เราเรามีอ่างแห่งตัวขนาดกลาง
เจ้า
คืออ่างแม่ฟ้า
อืม
อ่างแม่ฟ้าอยู่เหนือเขื่อน
อืม
เขื่อนกิ่วลมไป แต่ว่าอยู่ อยู่ใต้กิ่วข้อหมา เพราะนั้นในกิ่วข้อหมาเองแม่ฟ้าก็จะเอาน้ำลงมาช่วยกิ่วลมได้แหมนะครับ
เจ้า อืมเจ้า
น้ำ อ่าของแม่ฟ้าก็ประมาณสามล้าน สามล้านก็ลงมาช่วย support ได้อยู่ในส่วนของตัวนี้ครับ
เจ้า เจ้าแล้วก็ในส่วนของการคาดการณ์เนาะสถานการณ์น้ำเหมือนที่ได้บอกไปว่าอ่าเรามีการกักเก็บน้ำหนักโดยเฉพาะอ่าอาจจะเป็นด้วยสภาพอากาศที่มีฝนเนาะ
ครับ
ฝนหนักเลยนะเจ้าเนาะปีนี้นะเจ้าก็คาดว่าอ่าอาจขอคงจะบ่ได้มีการขาดแคลนน้ำแต่อย่างใดนะเจ้า
ครับ
เอ่อ นอกจากนี้แล้วนะเจ้า ภาพรวมนะเจ้า ภาพรวมของสถานการณ์น้ำบ้านเฮานะเจ้า ปีนี้เป็นจะใดพ่องเจ้า
อ่าในส่วนของโครงการเองนะครับเมื่อตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาจนถึงสามสิบเมษายนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาได้วางแผนการการบริหารจัดการน้ำออกเป็นห้าภาคส่วนนะครับภาคแรกคืออุปโภคบริโภคนะครับซึ่งเป็นน้ำดื่มน้ำใจการปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยอ่าเขากันไว้ที่
เจ้า เจ้า
สิบสองจุดสี่ ล้าน
เจ้า
ในส่วนของรักษาระบบนิเวศเนี่ยทางด้านท้ายเขื่อนทั้งสองเนี่ยเขาจะรักษาระบบนิเวศในลำน้ำเขากันไว้อยู่ที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าล้านเศษนะครับ
เจ้า
ในส่วนของน้ำสำรองไว้ใช้ฤดูถัดไปและกิจกรรมอื่นๆแห่งบางส่วนนะฮะและก็การเกษตรนะครับฤดูกาลเพาะปลูกเนี่ยเขากันไว้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านซึ่งโครงการเขาเองเนี่ยกิ่วลมเนี่ยกิ่วข้าวหมาเองเนี่ยจะต้องส่งมาให้ฝ่ายบ้านแหลงหรือโครงการแม่วังเพราะว่าโครงการบ้านฝ่ายบ้านแหลงเนี่ยเปิ่นเปิ่นเปิ่นบ่มีตัวตัวเก็บกักเพราะนั้นเปิ่นเป็นฝ่ายจะต้องใช้น้ำจากเขื่อนเขาอยู่ดีเพราะนั้นก็มีการผนวกตรงนี้ไปให้เรียบร้อยแล้วเพราะนั้น
อืมเจ้า เจ้า เจ้า
ในส่วนของการแม่วังกิ่วลมเองกิ่วข้าวหมาเองจะบ่มีการขาดแคลนน้ำในเรื่องตรงนี้นะครับในส่วนของการจัดสรรแห่งอันสุดท้ายก็คือเรื่องอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมก็ก็จะมีเรื่องอ่าไร่น้ำเสียต่างๆขนบธรรมเนียมประเพณีบ่ว่าจะเป็นปีใหม่
เจ้า เจ้า
ลอยกระทงที่เขาได้กันไว้เรียบร้อยแล้วเพราะนั้น
เจ้า
น้ำในปัจจุบันเนี่ยอ่าเขาจะสังเกตได้ว่าจากสองเขื่อนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยน้ำสองเขื่อนนะฮะข้อมูลเนี่ยเมื่อหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยเขาเก็บน้ำอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะครับ
เจ้า
และก็ตัวอินโฟก็คือน้ำที่ไหลลงอ่างทั้งสองอ่างของเขาเนี่ยแหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเพราะนั่นน้ำต้นทุนเขามีอยู่ประมาณสี่ร้อยสี่สิบแปดล้านละ
อืม เจ้า เจ้า
และก็ความต้องการใจน้ำในช่วงฤดูแล้งเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสองล้านตีตีบวกมาห้าข้อที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะเพราะนั้นเขาจะมีน้ำเหลืออยู่แหมสามร้อยกว่าล้านเพราะนั้นน้ำจะเพียงพอสำหรับปีนี้พอเข้าในส่วนของฤดูหน้าฝน
เจ้า เจ้า
ซึ่งปีนี้คาดว่าจะจะเป็นประกาศที่ว่าฝนชุกขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้พอพอมีปัญหาตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะบริหารตาม
เจ้า
rating rule curve ก็คือจะมีกราฟซึ่งจะมีความสูงค่าสูงค่าต่ำของน้ำแต่ละแต่ละรายเดือนเพราะนั้นเขาจะบริหารจัดการอยู่ในเรทตรงนั้นเพื่อเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ
เจ้า อื ม เจ้า ก็ โอ้ มีการวางแผนในการเตรียมการรับมือไว้ทุกสถานการณ์ตัวนะเจ้า
ครับ
มีแผนสำรอง มี เอ่อ ต้องบอกว่า โอ้ อาจจะชื่นใจเนาะ ชื่นใจแต่พี่น้องประชาชนแน่แน่นอน
คือสิ่งสิ่งที่เรามีประสบการณ์จากปีที่ผ่านมา
อืมเจ้า
อ่าเราจะต้องเตรียมการเพื่อรองรับฝนในฤดูกาลนี้ตัวนะเพราะนั้นสิ่งสิ่งที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องเพิ่มในปีนี้ก็คือหนึ่งการพยากรณ์ซึ่งปัจจุบันในการพยากรณ์เนี่ยมันจะมีข้อมูลในของกรมอุตุต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเราเยอะแยะมากมายนะฮะและก็สองการคาดการณ์ว่าน้ำจะออกมาเท่าใดสิ่งสุดท้ายอย่างคือการเตือนภัยเพราะนั้นสิ่งที่เราเพิ่มปีนี้เพื่อเพื่อจะบ่ให้เหมือนปีที่แล้วนะฮะเพราะว่าจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับเพื่อลดผลกระทบ
เจ้า อืม เจ้า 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 อืม เจ้า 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 ในส่วนของการเตือนภัย เรามีการเข้าไปหันว่าจะมี เอ่อ มีข่าวสารในการลงพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนสร้างความเข้าใจ อันนี้เรามีการดำเนินการจะใดพ่องเจ้า ผอ
อ่าในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนหัวหน้าฝ่าย ของกิ่วลมกิ่วข้าวหมาเองเนี่ยมีมีทั้งหมดสี่ฝ่ายหรือหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำเนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงฤดูเนี่ย
เจ้า เจ้า เจ้า
ฤดูฤดูฤดูนี้ก่อนเราก็จะมีการออกไปพบปะชาวบ้านตลอดเรื่องการเพาะปลูกว่าน้ำเพียงพอหรือเปล่า
อืม เจ้า
และก็ในส่วนของฤดูฝนเนี่ยก็จะมีการสำรวจในพื้นที่ต่างๆว่าจะมีตรงไหนปล่อยน้ำมันจะมีผลกระทบพ่องเพราะฉะนั้น
เจ้า
หากตรงไหนมีผลกระทบเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือท่วงทีให้ทันท่วงทีครับ
อืมเจ้า เจ้า อ่า แล้วก็นี่มีฝาก มีฝากมาน้อยหนึ่งว่าในช่วงของแผ่นดินไหว <chuckles> จังหวัดลำปางบ้านเราเนาะ
อ๋อ ครับๆ
หลาย ๆ ท่านนี่บอกว่าบ้านเราเนี่ยมันมีเขื่อนใหญ่ ๆ หลายตี้เลย เราสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนแหมกำหนึ่งเจ้า ผอ. ว่าของเรานี่บ่ได้รับผลกระทบอะหยังเนาะ
อ่าได้ครับ อ่าสืบเนื่องจากแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะครับ
เจ้า
หลังจากแผ่นดินไหวเสร็จสิบห้านาที
เจ้า
ผมก็ได้สั่งอ่าให้หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำเองเนี่ยได้แจ้งหัวหน้าฝ่ายทั้งหมดที่ที่ต้องดูแลในส่วนของเขื่อนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบภายในเวลาครึ่งชั่วโมง
เจ้า เจ้า
ซึ่งในส่วนกิ่วลมเองเนี่ยในการตรวจสอบเองเนี่ยเราต้องดูหนึ่งเรื่องความสมมาตรของตัวเขื่อนเพราะนั้น
เจ้า
ซ้ายขวามีการทรุดตัวก่ออ่าแล้วห้องห้องแกลเลอรี่หรือห้องใต้เขื่อน
อืม เจ้า
มีการรั่วซึมของน้ำหรือเปล่าซึ่งก็ได้มีการตรวจสืบตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็บางข่าวออกมาเห็นคนเอารูปไปลงในในในเพจต่างๆว่า
เจ้า อืม เจ้า
เขื่อนร้าวเขื่อนหยังเพราะว่าจริงๆแล้วผมขอขอแจ้งไว้งี้ดีกว่าว่าเจ้าหน้าที่ที่วัดเอาตลับเมตรวัดก็คือว่ารอยแยกมันมีการเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่คืออยู่ในสภาพปกตินะครับ
เจ้า อืม เจ้า
ในส่วนของกิ่วข้าวหมาเองเนี่ยอ่าตามหลักหลักการตรวจสอบเขื่อนเพราะนั้นเอาเอาเจ้าหน้าที่เขาเดินตั้งแต่สันเขื่อน
เจ้า
จนถึงข้างล่างเลยดูว่ามีการทรุดตัวหรือเปล่าและก็ตัวปริมาณน้ำเนี่ยที่ไหลซึมผ่านเขื่อนอยู่ในเกณฑ์มากน้อยสี่คูณ
เจ้า เจ้า
เป็นอย่างไรบ้างปรากฏว่าอยู่ในระดับที่ปกติทั้งสองเขื่อนครับ
อืม อืม เจ้า เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าหันภาพสื่อต่าง ๆ ออกไปอาจจะเป็น Fake News อาจจะสร้าง
ใช่ครับ
ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจได้ว่าแผ่นดินไหวครั้งเนี้ยในลำปางเราเนี่ยบ่ได้มีผลกระทบนะเจ้าต่อเขื่อนกิ่วลมกิ่วข้าวหมาของเรานะเจ้า ก็อุ่นใจได้เลยเนาะ ผอ. อยากจะฝากอะหยังถึงกับพี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกรเจ้าในเขตพื้นที่ของเราพ้องเจ้า ช่วงท้ายนี้
อ่า ครับก็สุดท้ายนี้ก็คงฝากบอกเกษตรกรเองครับคงบ่ต้องวิตกกังวลอะหยังมากมายเพราะว่าในในส่วนของปีนี้เองเนี่ยเราได้มีการวางแผนและเตรียมการในเรื่องของการเกษตรไว้เรียบร้อยปริมาณน้ำต่างๆเนี่ยแม้แม้แม้กระทั่งการประปาเองเราก็ได้เผื่อไว้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้คาดว่าคงจะบ่มีปัญหาในส่วนฤดูถัดไปเองเนี่ยในส่วนของฤดูฝนเองโครงการก็ได้มีการวางแผนเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับคงบ่มีปัญหานะครับ
เจ้า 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 และในกรณีที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าได้รับผลกระทบต่าง ๆ เดือดร้อนต่าง ๆ อยากจะติดต่อนะเจ้า ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วข้าวหมา เรามีช่องทางการติดต่อจะใดพ้องเจ้า ผอ.
อ่าในส่วนในตอนส่วนของโครงการเองเนี่ยก็มีเบอร์ติดต่อนะครับ
เจ้า
เบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วแต่เพียงบางส่วนนี่เองอะเราก็มีเพจของโครงการแล้วก็มีเฟซบุ๊กนะครับซึ่งซึ่งในส่วนของการประชาสัมพันธ์ต่างๆของโครงการก็จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งได้ลงข่าวสารข้อมูลต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วในบางส่วนซึ่งซึ่งตอนเนี้ยเรามีเพจที่มันเป็นทางการคือถ้า
อืมเจ้า เจ้า เจ้า
search คำว่ากิ่วลมกิ่วข้าวหมาก็จะมีข้อมูลขึ้นชัดเจนแต่ในส่วน
อื มเจ้า
อีกอย่างที่โครงการกำลังจะจะทำเพิ่มก็คือจะเปิดแหมอันหนึ่งซึ่งจะเป็นเรื่องทั่วไปเพราะว่าในส่วนตรงนี้จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมก็คือจะบ่เป็นทางการแหมอันหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในการพัฒนาเพื่อเปิดแหมเพจหนึ่งไว้ให้
อื ม เจ้า เจ้า
ไว้ไว้ดูชาวบ้านได้ดูได้ครับ
เจ้า เบื้องต้นก็สามารถไปติดตามที่ Facebook ของเราตอนนี้ก่อนได้เนาะ
ครับ
อัปเดตข่าวสารต่างๆ จะได้บ่พลาดเรื่องราวข่าวสารดีๆเนาะจากตัง เอ่อ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา วันนี้มีคุณผู้ฟังมาคอมเมนต์ทักทายกันนักหลายเลยขอบคุณเจ้า จากตังแม่ทะ จากตังบ้านใหม่นะเจ้า เอ่อ ขอบคุณจัดนักเลยนะเจ้า เปิ้นว่าเสียงผอ.เหมือนเสียงดีเจดิว <laughs> นี่ดีเจดิวบ่ได้มานะเจ้า
<laughs>
นี่ขอบคุณมากๆเลยเจ้าท่านผอ.กุลธรรัตนเสรีเจ้าผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วล้มกิ่วคอหมาตีมาร่วมอู้จากับเฮาในช่วงของรายการข่าวเที่ยงเมืองในวันนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้เรียนเชิญผอ.นะเจ้ามาร่วมอู้จากับพี่น้องประชาชนแห่มเนาะในโอกาสหน้านะเจ้านี่เวลาหมดลงแล้วเจ้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังรายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือของเฮาทุกช่องทางเลยเจ้าเดี๋ยวปะกันใหม่วันพุธเวลาเดิมวันนี้เฮาลากันไปก่อนสวัสดีเจ้า
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ